โดยธรรมชาติแล้ว มนุษย์ทุกคนรักตัวเองยิ่งกว่าคนอื่น และสิ่งอื่นใดๆทั้งสิ้น สังเกตได้จากการทำอะไร ก็มักจะทำให้ตัวเองก่อน ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า นัตถิอัตตสมังเปมัง แปลว่า ความรักเสมอด้วยตนไม่มี ด้วยเหตุนี้ มนุษย์จึงพยายามทำทุกวิถีทาง ที่จะแสวงหาความสุขให้กับตนเอง พยายามหนีความทุกข์ หนีความลำบาก จนบางครั้งทำให้เป็นคนเห็นแก่ตัว เอาเปรียบคนอื่น เห็นคนอื่นลำบาก ส่วนตัวเองสบายแล้วพอใจ เป็นการรักตัวเองที่ผิด เมื่อทุกคนรักตัวเอง รักคนของตนเองอยู่แล้ว แต่การทำเพื่อตนเองต้องทำอย่างถูกต้อง และทำโดยชอบ คือ 1. เลือกทำหน้าที่ที่ถูกต้องสุจริตให้กับตนเอง 2. รู้จักประมาณของกำลังและความต้องการของตน อย่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัว 3. ครองตนอย่างมีสติ รู้เท่าทันสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ควรและไม่ควร 4. คำนึงถึงผู้อื่นที่เกี่ยวข้องเสมอ เช่น พ่อแม่ ครอบครัว และคนใกล้ชิด 5. ไม่ควรทำสิ่งใดก็ตามที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ดังนั้น มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย อยากได้ความสุข เกลียดทุกข์เหมือนกัน แต่มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ ได้เปรียบกว่าสัตว์ใดๆในโลกนี้ ที่สามารถเลือกแสวงหาความสุขที่ยั่งยืนได้ สามารถทำบุญสร้างกุศลได้ สามารถปฏิบัติตนที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นได้